บางคนก็เรื่องมากเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะพี่นะฮะบางครั้งราดหน้าก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็อยากกินนะฮะ
ใช่ ยังไง อะ แต่ก็กินสองจานสิ
มันเสียเวลาฮะ
อ๋อเหรอ แล้วทำไงอะ
ก็เลยว่าไปรู้จักว่ามันมีร้านหนึ่งน้องเอ๋ยคุณผู้ชมเขาเอาทั้งราดหน้านะทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ยเอามารวมตัวกันเอามารวมกันเนี่ยเป็นชามเดียวฮะและ
เออ ได้เหรอ กินได้เหรอ
กินได้ฮะแล้วก็อร่อยด้วยครับไปชมพร้อมกันเลยครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวบ้านทุ่งนะฮะตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับพื้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้นะโอ้โหค่อนข้างอลังการนะ
ในกลุ่มลูกค้าประเภทไหนบ้าง
เออ
ยี่สิบสองไร่ครับคุณผู้ชมฮะ
ยิ่งใหญ่มาก
โอ้โห แสดงว่าเป็นเศรษฐีย่อมๆนะฮะบรรยากาศร่มรื่นครับและก่อนหน้านี้ก็เคยเปิดเป็นบ่อตกปลาและร้านอาหารแต่ว่าไม่ปังเท่าที่ควรฮะ
ค่ะ อืม
ก็เลยเปลี่ยนใหม่ฮะเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแทนแล้วก็มีเมนูเนี่ยฮะที่บอกคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้ก็คือ
กลุ่มลูกค้าประเภทไหนบ้าง
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าน้ำตกฮะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยพี่ว่าก็น่าจะใช่นะ
ค่ะ อา น่าจะใช่ ไม่เคยได้ยินเลย
เพราะเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะฮะใช้น้ำซุปนะฮะน้ำตกเนี่ยที่มีเลือดมีอะไรผสมนะฮะแล้วก็ละลายในแป้งมันแป้งมันก็เป็นวัตถุดิบหลักของราดหน้าใช่ไหม
ค่ะ
เอามาผสมผสานกันก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเคี่ยวจนสุกฮะตักราดใส่ถ้วยแบบนี้ฮะใครได้ลองทานก็ติดอกติดใจนะชามนี้ฮะ
โอ้โฮน่ากิน ค่ะ อ๋อ มีผัก
เยอะๆแบบนี้หมูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ
อา
ห้าสิบบาทนะครับเราก็เลยไปสอบถามเจ้าของร้านนะชื่อว่านายอัศวินแดงวังครับบอกว่าเมนูสุดแปลกนี้นะครับก็คือมันเกิดขึ้นหลังจากที่ปรับปรุงบ่อตกปลาก็ให้มาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อหกปีก่อนนะครับมีเพื่อนมานั่งทานที่ร้านครับบอกว่าอยากกินราดหน้าแต่ไม่อยากกินราดหน้าน้ำใส
อะ
เออนี่เพื่อนบอกว่าไม่อยากกินราดหน้าน้ำใส
ยังไงต่อ
ก็เลยคิดว่าที่ร้านก็ขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอยู่แล้วก็เลยเอาน้ำซุปของน้ำตกเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็เอามาผสมกับราดหน้านะก็ใส่แป้งมันลงไปนะปรากฏว่าเออรสชาติมันอร่อยเข้มข้นนะจากนั้นฮะด้วยความเรื่องมากของเพื่อนต้องขอบคุณเพื่อนนะจนกลายเป็นเมนู
อะ
signature ของร้านนะฮะโอ้นี่
อ้าวเออ เด็ดดังไปเลย
นะฮะแล้วก็ที่เด็ดไม่แพ้กันเขายังมีอีกหลากหลายเมนูนะก็คือก๋วยเตี๋ยวซุปเปอร์จัมโบ้ฮะรวมหมูชามยักษ์อัดแน่นไปด้วยทั้งเนื้อหมูเครื่องในลูกชิ้น
ค่ะ โอ้โฮดูสิ
เส้นหมี่ขาวเส้นเล็กบะหมี่เหลืองแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะชามใหญ่แบบนี้นะฮะทานได้ สี่ถึงห้า คนนะฮะสองร้อยบาท
อืม
ถูกมากจริงๆนะฮะ
เยอะมาก
กินได้หลายคนด้วยนะแต่ถ้าเป็นเนื้อนะฮะเอ่อถ้าเป็นเนื้อวัวนี่ก็อาจจะสองร้อยห้าสิบเพราะต้นทุนแพงนิดหนึ่งนะครับสนใจไปอุดหนุนก็กันได้นะครับจะทานเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าน้ำตกก็ได้หรือว่าจะเป็นซุปเปอร์จัมโบ้ก็ได้นะครับไปนะฮะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ้านทุ่งนะในพื้นที่ตำบล
ค่ะ อืม ค่ะ
ในกลุ่มลูกค้าประเภทไหนบ้าง
ท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเปิด เก้าโมงครึ่งฮะปิดบ่ายสามโมงครึ่งฮะโทรศัพท์ไปสอบถามก่อน ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก หก สี่ ห้า สี่ฮะร้านนี้ขายดีแน่นอนนะฮะ
อาโอ้น่ากินน่ะ เออ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ